ฉี่แสบขัดเสียวในวัยสาวใหญ่นะคะ อาจจะไม่ใช่ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเสมอไปก็ได้นะคะ สาวใหญ่ 45 ปีนะคะ ขึ้นไปนะคะ ต้องดูคลิปนี้ค่ะ แล้วเราจะรู้กันว่าฉี่แสบขัดเสียวในวัยของเรานั้นนะคะ อาจจะไม่ใช่ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเสมอไปค่ะ ค่ะพี่ๆสาวใหญ่คะนะคะ ก็ของเราพอเราก้าวเข้ามาสู่ในวัย 40 บวกๆไปแล้วนะคะ บางท่านมาเร็วหน่อย 40 บวกๆเริ่มต้นก็เริ่มกันแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของการถ่ายปัสสาวะนะคะ หรือว่าฉี่แสบขัดเสียวนะคะ และหลายท่านนะคะ ก็จะคิดว่าโอ้ฉันต้องติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะแน่เลย ก็เลยรีบไปซื้อยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะมารับประทาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดค่ะ คราวนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณต้องมาประเมินก่อนค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ หมอดาวก็จะมีสาวน้อยด้วยนะคะ สาวน้อยด้วย สาวน้อยสาวใหญ่ชอบมาถามหมอดาวในเรื่องของฉี่แสบขัดเสียวนะคะ แล้วก็เอ๊ะอะไรยังไง ซึ่งเอางี้ก่อน หมอดาวก็ต้องบอกว่าเฮ้ยกลับไปนะว่าคุณเนี่ยมีประวัติเสี่ยงอย่างเช่นการกลั้นปัสสาวะไหม อย่างบางท่านนะคะ ดื่มน้ำก็น้อยนะคะ กลั้นปัสสาวะด้วยนะคะ หรือบางท่านดื่มน้ำน้อยทางอ้อมก็คือว่ารับสารขับปัสสาวะอย่างเช่นคาเฟอีน ชากาแฟนะคะ ดื่มแต่อย่างนั้นแล้วก็โอ้โหปวดฉี่กัน พอปวดฉี่ปุ๊บก็ไม่ไปฉี่ ก็กลั้นปัสสาวะ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความเสี่ยงทำให้สาวๆอย่างเราเนี่ยติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้ง่ายค่ะ คราวนี้นะคะเราต้องไปปรับแก้นะคะ ปรับแก้ไขตรงจุดนี้ว่า เอ๊ะ ตัวคุณเองเนี่ยทำให้มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือเปล่าเนาะ คราวนี้กลับมาที่ว่าพี่ๆสาวใหญ่ทั้งหลายคะ พอเราอายุมากขึ้นแน่นอนโอกาสที่เราจะติดเชื้อเนี่ยมากขึ้น เพราะด้วยโครงสร้างของร่างกายยิ่งถ้าเราหมดประจำเดือนแล้วเนี่ย จะทำให้ช่องคลอดช่องปัสสาวะนะคะ รูถ่ายต่างๆแห้งลง เพราะว่าสารคัดหลั่งเยื่อเมือกต่างๆเนี่ยมันสร้างสารคัดหลั่งน้อยลงก็มีโอกาสค่ะ ใช้คำว่ามีโอกาสติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้ง่าย คราวนี้ค่ะก็ต้องแยกเป็นส่วนๆว่าต้นเหตุเนี่ยคุณทำตัวประพฤติตัวให้เสี่ยงไหมต่อการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะคะ เช่น ดื่มน้ำน้อยอย่างที่หมอดาวบอกไปทั้งทางตรงก็คือ input รับเข้ามาน้อย หรือว่า ดื่มรับประทานอาหารนะคะ ที่มีคาเฟอีนทำให้ขับปัสสาวะออกไปเยอะ คุณกลั้นปัสสาวะไหมนะคะ กลั้นโอ๊ยมัวแต่ทำงานบ้านทำนู่นทำนี่ไม่ไปฉี่นะคะ มันก็ทำให้ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้ง่าย นอกจากนี้การทำความสะอาดนะคะ บางท่านสวนล้างนะคะ จริงๆแล้วใช้น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ ชะล้างและใช้กระดาษทิชชู่ซับธรรมดาก็เพียงพอแล้ว ไปปรับตรงนี้ก่อน คราวนี้กลับมาที่วัยสาวใหญ่ค่ะ สาวใหญ่ทั้งหลายค่ะพี่ๆค่ะ คืออย่างนี้นะคะว่า ถ้า เราเนี่ยโอเคมาตรวจกับหมอนะคะ มาประเมินเนี่ยหมอก็จะมีการดูเรื่องของประวัติความเสี่ยงต่างๆ คุยสัมภาษณ์ประวัติตรวจร่างกายใช่ไหมคะ แล้วก็หมอก็จะตรวจปัสสาวะค่ะ ก็คือส่งปัสสาวะไปตรวจอาจจะเป็นการส่งเพาะเชื้อด้วยเพราะบางท่านนะคะ ชอบซื้อยาปฏิชีวนะกินเองค่ะ สุดท้ายดื้อยาค่ะ ซื้อเท่าไหร่กินเท่าไหร่ก็ไม่ไหวไม่ work นะคะ จริงๆค่ะหมอดาวเจอหลายท่านแล้วค่ะ อย่าไปทำค่ะ กรุณามาพบแพทย์ค่ะ และคราวนี้ค่ะไฮไลท์คืออย่างนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วท่านอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะก็ได้ แต่แท้จริงท่านอาจจะเข้าสู่วัยกำลังหมดประจำเดือน ซึ่งส่วนหนึ่งค่ะมันจะทำให้อย่างที่หมอดาวบอกไปว่าด้วยวัยของเรานะคะ พอฮอร์โมนเอสโตรเจนมันลดน้อยถอยลงเนี่ย มันก็เลยทำให้เยื่อเมือกสารคัดหลั่งต่างๆ ในท่อทางเดินปัสสาวะน้อยลง มันทำให้แสบทำให้แห้งนะคะทำให้มีปัญหาชีวิตตรงจุดนี้ได้ ดังนั้นอาจจะไม่ใช่ติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะเสมอไป แต่อาจจะมาจากเรื่องราวของการหมดประจำเดือนเข้าสู่วัยทองนั่นเอง ซึ่งตรงจุดนี้ดีที่สุดก็คือมาให้แพทย์ประเมินนะคะว่ามันเป็นเรื่องของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ หรือมันเป็นเรื่องของวัยทองกันแน่โอเค วันนี้ยาวนานหน่อย ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีปัญหาอะไรก็ถามกันมาได้นะคะ หมอดาวยินดีให้คำตอบค่ะ วันนี้คุณหมอพริตตี้ต้องไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ตื้อ